มันเป็นไปได้ยังไงไปดูที่ตู้ก่อนดีกว่าตอนนี้ มันเป็นไปได้ยังไงนะ ดูที่ตู้ก่อนดีกว่า ฉันต้องเห็นภาพหลอนแน่ๆเลย ก็แค่ภาพหลอนเท่านั้น มันเป็นแค่ จินตนาการของฉันแน่ๆเลย
โอ้ แม่เอง นี่เธอ กลัวอะไรเหรอ
คือว่าหนู
เป็นอะไรมีอะไรล่ะ
เปล่าค่ะคือว่า หนูกำลังจะ
หนูอะไร มีอะไรหนูเข้ามาห้องเก็บของตอนดึกๆแบบนี้แล้วทำหน้าตากลัวทำไมกันเนี่ยฮะ แล้วบอกไม่มีอะไรได้ยังไง
เปล่าค่ะหนูแค่ หนูกลัวนิดหน่อยนะคะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
กลัวเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรล่ะ
เปล่าไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างก็โอเคดีทุกอย่างเป็นเรื่องปกติค่ะไม่มีอะไรทั้งนั้น
หนูกลัวขนาดนี้แม่ไม่คิดว่าหนูโอเคถ้าอย่างนั้นมากับแม่เลยนะมานอนกับแม่คืนนี้เอามา
ค่ะ
มาเถอะนะไม่ต้องกลัวนะโอ้ยมาเถอะมา แม่ไม่เข้าใจเลยฮะ
ลุงคะ ลุงโอเคหรือเปล่า
อยู่ไหนนะ ตรงนี้นี่เองโอ้พระเจ้า ทำไมเราลืมล็อกตู้นะ ถ้าเราไม่ระวังเราต้องซวยแน่ๆเลย
โอ้ยพระเจ้า ไม่หนาวหรือไงในนี้นะ แล้วเราจะไปจากที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ อันตราล็อกตู้เราด้วย
งั้นเหรอ Guddan ความร้อนจากความรักของเธอมันทำให้ฉันอยู่รอดได้อยู่แล้วฉันไม่เห็นจะหนาวตรงไหนเลยไม่ต้องกลัวนะ
ลุงนี่เห็นแก่ตัวเหมือนกันนะ ไม่รู้เหรอว่าฉันน่ะหนาวแค่ไหน ฉันไม่ชินเลยนะแบบนี้
งั้นเหรอ ถ้างั้นถ้าเราเข้าใกล้กันมากกว่านี้เราจะได้รอดจากความเย็นนี้ไปได้ยังไงเล่า
อันตรากลับมาแล้วเหรอ ขอบคุณนะลักษมี เธอมาเปิดตู้ให้เราทันเวลา ไม่อย่างนั้นฉันคงจะต้องใช้เวลาในตู้กับผู้ชายน่าเบื่อคนนี้อยู่แน่เลย
นี่ไม่เป็นไรแม่แต่เราต้องระวังเข้าไว้นะ เพราะว่าการที่เราจะหลอกอันตรายนี่มันอันตรายมากๆเลยด้วยถ้าเราทำพลาดแผนเราเสียทันทีเลยนะฉะนั้นแล้วต้องระวังเอาไว้อะ
อ๋อโอ้ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
แม่คะนี่มันอะไรกันเนี่ย
อันตราแม่ดีใจมากวันนี้สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงวันที่ลูกจะได้สิ่งที่คู่ควรไงล่ะฮะ
แม่พูดอะไรคะ หนูไม่เห็นจะเข้าใจเลย
อีกไม่นานเธอจะได้เข้าใจแน่ในพิธีเฮาดีวันนี้นี่แหละ เธอจะได้โดนเปิดโปง
แม่คะแม่พูดอะไรมีอะไรเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้นี่
หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ทุกคนอยากจะเป็นภรรยาอักชัดหนูก็อยากเป็นเราต้องจัดงานสิวันนี้นะเป็นวันดีรีบๆแต่งตัวเข้านะ เตรียมตัวทำพิธีเฮาดีกันได้แล้วล่ะจะรู้ไหมทำพิธีกันเถอะนะ
แม่คะกี่โมงแล้ว นี่พวกเขายังไม่มาอีกเหรอ
อ้าวนี่ใครไม่มา
เปล่าค่ะเดี๋ยวหนูมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ แม่รีบจริงๆเชียวไม่ว่าคิดจะทำอะไรฉันบอกเลยว่า Guddan ไม่มีทางปล่อยไปอย่างแน่นอนเธอต้องโดนเปิดโปงแน่
ทำไมถึงนานนักล่ะฉันบอกให้มาเช้าๆไง ไร้ประโยชน์จริงๆเลยรีบมา
อันตรา นี่ใครกันเหรอ
แม่คะหนูมีธุระนะคะเดี๋ยวพวกเขาก็กลับกันแล้วเดี๋ยวมานะคะมาเร็วเข้า เราจะต้องกำจัดศพของฮันดาให้ได้ภายในวันนี้เลย
อันตราไปที่ห้องเก็บของแน่ๆสงสัยคิดจะทำลายศพของคุณฮอนดาเข้าสินะ ไม่ เราจะต้องรีบบอก Guddan เลยไม่งั้นแผนของเราได้เสียแน่งานนี้จะพลาดไม่ได้
เร็วเข้าสิคะลุง ย่าส่งข้อความมา ลุงคะ อันตรากำลังมาที่นี่ กำลังจะมาเก็บศพนะ เข้าไปข้างในเร็วเข้าเราจะเสี่ยงไม่ได้นะ
ไม่ต้องกลัวนะ Guddan ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนเรา ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เป็นอะไร แล้วถ้าฉันจะเป็นอะไรไป เธอก็ช่วยฉันไว้อยู่ดี
นี่ เปิดเลยสิเร็วเข้า โอ้คุณฮอนดา แกได้ตายไปแล้วแต่ก็ยังไม่ไปจากชีวิตฉันสักทีนะ ทำไม จะต้องสร้างปัญหาให้ฉันด้วยเนี่ยฮะไหนบอกมาสิบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลย ฉันคิดว่าฉันจะเผาศพแกนะ จะได้กำจัดแกได้ตลอดกาลฉันรู้นะว่าคนเราน่ะ จะทำพิธีสุดท้ายส่งคนตายกันยังไงเพราะว่าฉันน่ะเป็นเหมือนครอบครัวของแก ฉันจะทำพิธีศพให้แกก็แล้วกันนะ จากอันตรายที่รัก เร็วเข้าปิดกล่อง บายฮอนดาเจอกันในนรกนะ ถ้าฉันเผาศพแกเมื่อไหร่แล้วก็ วิญญาณของแกก็จะเป็นอิสระยังไงล่ะฮอนดา
โอ้โอ้โอ้ ใหญ่นี่มันไร้หัวใจเป็นบ้าชัดๆเลย นี่จะมาเผาลูกชายฉันให้เป็นจุนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ย่าคะหนูรู้มาตลอดว่าอันตราน่ะชั่วมากแค่ไหน นี่ดีมากเลยนะคะที่ลุงน่ะไม่เป็นอะไร
เฮ้ยเร็วเข้า หัวหน้ารออยู่เร็ว เร็วเข้า เร็วสิ ฮะ ทุกคนถอยไป
เอานี่ไป เอาตู้ใบนั้น ไปให้อันตราแทน
แบบนั้นไม่ได้หรอกแบบนั้นเราโดนฆ่าแน่
ถ้านายปฏิเสธ ฉันก็จะฆ่านาย แล้วแต่นะ เอาเงินไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตดีๆสบายๆหรือว่าอยากจะโดนฉันฆ่าล่ะ
แล้วถ้าหัวหน้าเปิดกล่องแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกนะอันตราน่ะเขาอยากจะเผาศพมากขนาดนั้น บอกเลยว่าอันตราไม่เช็คหรอก
หัวหน้า จริงๆก็ใช่นะ แบบนี้เราได้เงินเยอะด้วยอะ ถ้าเราเผาตู้ไปแล้วเราหนีจากเมืองนี้เลยก็ไม่เห็นเป็นไรนะ ดีหรือเปล่า งั้นก็ได้ ไปกัน เธอเก่งมากเลย Guddan ช่วยชีวิตอักชัดเอาไว้อีกแล้วนะ
ฉันไม่ได้เก่งหรอกนะอังกาศ ลุงต่างหากที่เก่งแผนของเรามันมาได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาน่ะกล้าหาญ เรามาเปิดตู้แล้วก็ช่วยเขาออกมาดีกว่า เอากุญแจมา
นี่น้ำตาแห่งความสุขหรือเศร้ากันแน่นะ
นี่ลุงเป็นอะไรของลุงเนี่ย
Guddan ฉันไม่รู้จะขอบคุณเธอยังไงดีนะ
ไม่ต้องมาขอบคุณอะไรฉันหรอกนะคะฉันทำสิ่งที่ฉันต้องทำ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันน่ะ แต่ว่าได้เวลาที่ลุงต้องทำหน้าที่ของลุงแล้วล่ะนะแสดงละครให้ดีทำให้อันตราเชื่อจนสารภาพบาปออกมา
รับทราบแล้วครับหัวหน้า
อย่าว่าแต่แต่งงานกับลุงเลยนะ อีกไม่นานอันตราจะต้องเสียทุกอย่างไป
ฉันได้เงินคืนมาหมดแล้ว และตอนนี้ฉันทนจะแต่งงานไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันจะได้ทำตามต้องการสักทีหนึ่ง เอานี่ Guddan ทาขมิ้นให้ฉันหน่อยสิ เรามาลืมการทะเลาะกันไปก่อนนะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันฮาดีของฉันทั้งทีเลยนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างอักชัดอะอยากให้เธออยู่บ้านนี้เพื่อจะให้เธอได้ร่วมงานของเราอะ ฉันมีหน้าที่เธอจำได้ไหมฮะ
ได้สิอันตรา
อืม
ฉันจะต้องทำหน้าที่ของฉัน ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ
อืม อ๋อเดี๋ยวก่อน นี่ฟังนะไปหาผัวไม่สิฉัน คือฉันหมายถึงไปทาขมิ้นให้อนาคตสามีของฉันด้วยสิ เพราะยังไงแล้วเขาก็ยอมให้เธออยู่บ้านต่อนะ เอาสิ
ฉันทาขมิ้นให้กับลุงแล้วนะ ตอนนี้ตาเธอแล้วล่ะ แหมเธอเนี่ยทำมาเป็นทดสอบนั่นนี่กับฉัน ไม่ต้องหรอกนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันน่ะไม่สนใจลุงแล้ว ฉันสนใจคนคนเดียวก็คือ คุณฮอนดานะ
อ๋อ มีสายสำคัญโทรมาขอตัวก่อนนะ
อ๋อจ้ะ
ฮัลโหล ว่าไง
รู้ไหม Guddan ฉันรู้สึกจริงๆนะว่าคุณฮอนดานะไม่ได้รักเธอกลับหรอก นี่ฟังนะถ้าคุณฮอนดาสนใจเธอจริงๆแล้วก็ เขาคงอยู่กับเธอไม่ใช่ทิ้งเธอไว้แบบนี้คนเดียวใช่ไหม
บอกมาว่าเขาอยู่ไหน เดี๋ยวฉันจะโทรหาเขา
แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าคุณฮอนดาน่ะอยู่ที่ไหน นี่ฟังให้ดีนะฉันแคร์แต่เรื่องอักชัดคนเดียวเท่านั้น แค่นั้นแหละที่สำคัญ
รู้ไหมอันตรา มีสำนวนหนึ่งกล่าวเอาไว้ ใจดีสู้เสือนะ ถ้าโจรทำเป็นพูดถึงแต่เรื่องความชั่วที่ตัวเองเคยทำเป็นมั่นใจแล้วไม่มีใครสงสัยแสดงว่าคนคนนั้นแหละน่าสงสัยเหมือนที่เธอเอาแต่พูดถึงคุณฮอนดาอยู่นี่ยังไงล่ะ ถ้าเธอทำอะไรเขาล่ะก็บอกมาเลยนะ ฉันจะได้ลงโทษเธอแบบนิดหน่อยแต่ถ้าฉันรู้ทีหลังว่าเขาเป็นอะไรไปแล้วก็ ฉันไม่มีทางปล่อยเธอไปแน่
ทำไมจะต้องใส่ร้ายฉันตลอดเวลาด้วยเนี่ยฮะมีหลายคนที่นี่นะไปสงสัยคนอื่นสิ มานี่ฉันจะอธิบายให้ฟังเองก็แล้วกันนะคุณฮอนดาน่ะไปลอนดอนฉันเลยพูดว่าเธอไม่มีทางได้เข้าไปหรอก
นี่เธอมั่นใจได้ยังไงเขาบอกเธออย่างนั้นเหรอ เขาต้องบอกฉันก่อนสิ ทำไม เธอทำอะไรเขากันแน่ บอกฉันมานะฉันยังให้เวลาเธออยู่นะ ไม่อย่างนั้นน่ะฉันไม่ปล่อยเธอไปอย่างแน่นอนเลย